กับสวัสดี ทุกท่านที่ชื่นชอบในแบบ นอกกระแสนะฮะ อยู่กับผมสกายไดกับ map ที่ชื่อว่าPrimordial Arts คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อเนื่องจากว่าเป็นคลิปที่เผาและค่อนข้างรีบ และที่เห็นอยู่นี่คือ ID ของเพื่อนผมเองนะฮะต้องขอบคุณที่ ไม่ค่อยได้เล่น Roblox แล้วให้ยืมมาเล่นนะฮะ พลัง ที่จะมา ใช้ให้ดูหรือรีวิวในวันนี้มีชื่อว่า Spatial Passive คือการกด X เพื่อเปลี่ยนโหมดนะฮะ เชียร์แล้ว มันจะมีอะไร Set Maker Control เอาเหอะ เอาเป็นว่ามันสลับโหมดได้นี่คือการต่อยปกติ ค่อนข้างเหมือนกับว่าต่อยอากาศ ธรรมดา ใช่ไหม มาเริ่มกันที่ skill แรกกันเลย skill แรกจะเป็นตัดอากาศนะฮะหน้าตาก็ประมาณนี้เลยไปตามเมาส์นะควบคุมตามเมาส์ สวยใช่ไหม ตัดอากาศชึบชึบชึบ skill ที่2 Warp Tunnel เป็นการ warp ตามเมาส์เหมือนเดิมนี่เลย เผื่อไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ เดี๋ยวเพิ่มให้สักหน่อยWarp Tunnel เป็นเหมือนกับว่าเรามุดอุโมงค์ประตู warp ของเราไป อย่างนี้เลยถ้าเป็น ภาคเก่าอะนะมันจะมุดเข้ามาตรงนี้แล้วก็ยิง ได้ไม่สิ ต้องบอกว่าภาคเก่าอ่ะมันให้คนอื่นมุดมาด้วยได้แต่ ภาคนี้มันให้เรามุดได้คนเดียว ต่อไปเป็น บีบอากาศ ระเบิดพื้นที่ ซึ่ง skill นี้จะเป็นการบีบวงให้ศัตรู ทำอะไรไม่ได้ก็คือ stun ยาวจนกว่ามันจะระเบิดออกนั่นแหละประมาณนี้เลย ถ้าต่อไปน่าจะเป็นขวัญใจของใครหลายคนรวมถึงผมด้วยก็คือ ตัดมิติหรือ Dimension Slash เป็นการ ยกดาบขึ้นแล้วก็ปาดไปข้างหน้าในระยะการมองเห็นของเราคล้ายๆกับยามิสเกโรหัวหน้าหน่วยกระทิงดำนั่นแหละนี่เลย ถามว่าระยะไกลไหมระยะก็ไกลอยู่นะเดี๋ยวจะลองดู ผมจะอยู่ข้างบนนี้นะแล้วใช้ skill Dimension Slash ดูว่ามันจะถึงไหม รอ cooldown สักหน่อย ก็ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกัน นะ cooldown ก็ อาจจะช้าไปหน่อย แต่ก็ใช้ได้ โดยรวมถือว่าพลังนี้ค่อนข้างดีแต่ถ้า PVP คุณจะต้องแบบ reset ตัวเองเพื่อ ไม่ให้ศัตรูมาสู้กับเราบ่อยนะเพราะว่า skill บางทีมันค่อนข้างนานแล้วศัตรูมัน มาเร็วDimension Slash ดูอีกรอบนะฮะ ระยะก็ไกลไกลมากผมยืนอยู่ตรงนี้ก็อาจจะถึงเสาที่อยู่ตรงนั้น ถ้าต่อไปเลยก็คือConsuming Void ไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไรอ่านไม่ออกอ่านมั่วๆไปนะเนี่ยที่เห็นอยู่ เป็นเหมือนเสกหลุมดำไปข้างหน้ามั้งเนี่ย ฟึบ ระยะก็ไกลพอสมควร แต่จะมีช่วงที่มันแบบไปช้าๆเพราะว่ามันไกลนะ อาจจะผมจะสอนวิธี combo สำหรับพลังนี้ง่ายๆเลยก็คือนี่เลย ก็ประมาณนี้ ส่วนโหมดที่2ผมจะรีวิวแบบ ง่ายๆเลย อ่ะฮะ คือ ถ้าเราใช่ไหม ไปกด E mark อ่ะคือเราต้องกด E นั่นแหละเนี่ย ผมจะไม่แปลให้นะเพราะว่าผมเข้าใจพลังนี้ค่อนข้างจะดี คือ X จะเปลี่ยนเป็น Control Control ก็คือการควบคุมของเราอะ เราจะต้องแบบเปลี่ยนโหมดนี้ไปก่อนเท่านั้นแล้วเราค่อยไปกด E หรือ ไม่ต้องกดก็ได้เราก็ไป mark เลยคือมันจะมีไอ้ ลูกศรนี้อยู่ ใช่ไหมเราก็สามารถแบบเปลี่ยนโหมดแล้วเราก็ต่อยอย่างนี้ได้ ต่อให้เราอยู่ระยะไกลเราก็ต่อยได้เนี่ย ชึบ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  ต่อไปเป็นการใช้ skill ในโหมด control ก็ skill ในโหมด control จะควบคุมแค่3 skill นี้เท่านั้น ก็ตามหน้าตาเลย ต่อไป คือ ทดสอบให้ดู คุณอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณกด skill 1ฟึบ ก็อย่างนี้ skill 2จากที่คุณ warp เองใช่ไหม คุณมาโหมดควบคุมคุณจะเป็นการแบบจับศัตรู warp ไปแทนนี่ มันค่อนข้างแปลกๆหน่อยเพราะบางทีจอมัน สัมผัสกับ hitbox กำแพงพวกนี้มันจะควบคุมยากหน่อยอะ นี่เลยแล้วก็ ชึบ ประมาณนี้ ต่อไปเป็น บีบอากาศเหมือนเดิม ก็อย่างนี้เลยเราอยู่ไกลใช่ไหมแล้วก็ นั่นแหละ ก็จะโดนแค่คนที่ถูกเรา mark เท่านั้นส่วน skill อื่นก็เหมือนเดิมเนี่ย ไม่ต่างกัน ก็ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ นะ เราจะ บอกคร่าวๆอีกอย่างหนึ่งสำหรับ passive พิเศษ ก็คือ skill ของทั้งหมดเนี่ยเอาง่ายๆนะมัน สามารถลบล้างเวทมนต์ที่ปล่อยออกมาได้ คือเวทมนต์เกมนี้มันจะมีอยู่2แบบใช่ไหม คือเวทมนต์ที่ปล่อยออกไปอย่างเช่นบอลไฟอย่างเงี้ย แต่เวทมนต์ที่ควบคุมโดยเราอ่ะจะลบล้างไม่ได้ตัวอย่างเช่นเวทแสงที่จะยิงเป็นเลเซอร์เราจะลบล้างไม่ได้นะไม่เชื่อคุณดูนะผมจะทดสอบกับบอสตัวนี้ให้ดู เราว่าตัวนี้มันปล่อยลูกไฟออกมาหาผม ดูให้ดีนะ ชึบมันก็จะยิงเข้าอุโมงค์ผมแล้วปล่อยอย่างนี้ ต่อไปผมจะทำลาย skill บอสให้คุณดู เห็นไหมทำลายได้ทุก skill ทำลายได้หมดเลย คุณสามารถเอาไว้แบบเวลา PVP แล้วโดนยิงพวก บอลไฟใส่คุณก็แบบอย่างนี้ไปเลยแล้วก็ เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ผลกับเรา get ไหม แล้วแบบ เนี่ย ทดสอบให้ดู3 skill แล้ว Dimension Slash ตัดอากาศ warp ส่วนนี้ก็ฟืบบีบอากาศมันก็ลบเหมือนกัน ต่อไปหลุมดำก็ใช้ได้ ลองดูหลุมดำมั่ง ชืบลบเป็นเหมือนกัน ไม่ยากครับไม่ยาก พวกพลังที่ drop ยากๆก็เล่นค่อนข้างง่ายแต่ แลกว่าด้วย cooldown ที่ สาหัสเหมือนกัน เรียนเลย ก็คร่าวๆประมาณนี้ สำหรับการรีวิวSpecial ต้องขอบคุณเพื่อนมากๆเลยที่ สุ่มได้และเอามาให้เรารีวิว ขอบคุณมากนะครับ ลาก่อน ติดตามด้วยก็ได้กดไลค์ก็ดี บ๊ายบาย